โอ้มาแถวบ้านตัวนี้
เออไปตองเอินมันมามันขึ้นมาบ่
ไม่รู้มันลงมาตอนไหนนะมีนักท่องเที่ยวไปแจ้งผมรู้ว่า
มาลูกมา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 
แต่ถ้าจับขามันได้มันก็ขึ้นได้อยู่นะเราจับไม่ได้
มาลูกมามามา มามามันจะขึ้นนะ
สัตว์สุดว่าพี่ เป็นขึ้นรถว่า
ไว้บ่ล่ะ
เอาไว้อยู่เอานี่ออกก็
มาลูกมามามา
เดี๋ยวลองล็อกผมก็ได้
แขนกันไว้อ่ะ
ถ้าเราจับมันได้มันจับขาไม่ได้มันจะขึ้นเลย
มันมีที่เหยียบอยู่นะ
มันลงมาได้ไง
ซ้อนใต้ตัวมันก็ได้
มาไหวไหม เอาขามาลูกขามาเร็ว
มาลูกมามา
แขนผมก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
โอเคโอเค
นอนขาไว้นะ
มาลูกมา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 มีมาโอ้ยมันอยากให้ช่วยไง
ไม่กัดหรอกไม่กัดตัวนี้มันเชื่องคนอยู่
มันอยากให้ขึ้นไงมันอยากขึ้นเต็มที่เลย
โอ้ เอาลูกเอายื่นมือมายื่นมือมาลูก
พี่มารอ
จับเลย
ซ้อนหนึ่ง
ลงอีกนิดนึงค่ะ โอ้ยมาลูกมามามาโอ้ยมาลูกมามามา
ยกไหวบ่
มันตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่อยู่ครับ
ตัวใหญ่มาก
มาครับ
ดึงขาดึงขาให้ดึงขาขึ้นนะดึงไหวไหมครับเราต้องสองคนไหม
หรือว่าต้อง ลงสองไหม มันต้องสองคน
สองคน
ต้องสองคนคนละข้าง
เดี๋ยวพี่
จับของกันนะ
พี่แจ๊คพี่แจ๊คมาดึง
จับสองขาที่ดึงไว้
เอาเลยขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วโอ้ยขึ้นมาลูกขึ้นมาลูกขึ้นมา
ขาขาเอาขาน่ะ ขาน่ะขาน่ะ
โอ้
โอ้โห
โอ้
สุดยอดเอาโอเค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 ้
โอ้ โอ ย
เปียกหมดเลยเจ้าหน้าที่เราเปียกหมดเลยครับตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่นะครับ ไลฟ์สดอยู่
โอ้ย
นี่เจ้าหน้าที่ของเราใจดีมากครับจาก
อย่าไปอย่าไป โอ้ย
สายตรวจจังหวัดยโสธรของเรานะครับได้มาช่วยโอ้โหนักคนนี้โอ้โหวิ่งพูดเลย